ปัญหานักเรียนนักเลงมักมีให้พบเห็นอยู่เป็นประจำและยังไม่สามารถแก้ไขได้อย่างเป็นรูปธรรมปัญหาดังกล่าวจึงเป็นจุดบอดของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งยังมีแนวโน้มเพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทางกองบังคับการตำรวจนครบาล 2 จึงมีแนวคิดจัดทำโครงการฝึกอบรมตำรวจบกน.2 ร่วมด้วยช่วยกันสกัดกั้นนักเรียนนักเลงนำโดยพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสานิตมหถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพลตำรวจตรีเจริญศรีศศลักษณ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 โดยมีจุดประสงค์เพื่อผนึกกำลังความร่วมมือระหว่างข้าราชการตำรวจกับอาสาสมัครร่วมด้วยช่วยกันโดยมุ่งหวังให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานตำรวจยับยั้งไม่ให้นักเรียนนักศึกษาและเยาวชนก่อเหตุทะเลาะวิวาทขึ้น พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าการฝึกอบรมจะช่วยให้อาสาสมัครร่วมด้วยช่วยกันได้รับความรู้เกี่ยวกับกฎหมายและแนวทางป้องกันแก้ไขปัญหานักเรียนนักเลงซึ่งสามารถนำไปใช้ได้จริงอีกทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครจะได้พบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารอีกด้วย
แต่ยังไงก็ตามก็ต้องขอความร่วมมือจากอาสาสมัครทุกคนนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับถ้าเห็น ไม่ชอบมาพากลนะครับรวมกลุ่มกันนะครับมีโอกาสพกพาอาวุธอยู่นะครับช่วยแจ้งให้ตำรวจของเราได้ทราบก่อนจะได้เข้าระงับแต่เบื้องต้นนะครับก็มีหลายครั้งนะครับจากที่เราได้เริ่มโครงการไปเนี่ยก็มีการแจ้งมานะครับ ในเขตของนครบาลนะครับมีการตรวจสกัดได้มาหลายพื้นที่แล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่อยากจะขอบคุณทางพี่น้องอาสาสมัครด้วยนะครับ
โดยสาเหตุหลักที่ทำให้การก่อเหตุทะเลาะวิวาทของนักเรียนนักศึกษารุนแรงขึ้นเรื่อยๆนั้นมาจากการพกพาอาวุธซึ่งทางตำรวจพยายามเร่งแก้ไขและสกัดกั้นปัญหานี้อย่างต่อเนื่อง
อาวุธเนี่ยเราได้เข้าไปตรวจไปค้นนะครับตรวจยึดมา พอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าณขณะนี้ สัญญาณที่ทางรัฐบาลส่งนะครับกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งไปถึงกลุ่มที่จะก่อเหตุได้เนี่ยผมว่าเขารับรู้แล้วนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่ามาตรการที่เราได้ทำกันไปเนี่ยก็ระงับยับยั้ง ความจะก่อเหตุของเขาเนี่ยลงไปได้นะครับ
ซึ่งผลที่คาดว่าจะได้รับในการฝึกอบรมคือลดปัญหาความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินจากการก่อเหตุทะเลาะวิวาทของนักเรียนนักศึกษาลงได้ซึ่งปัญหานักเรียนนักเลงอยู่คู่สังคมไทยมาอย่างยาวนานความร่วมมือของทุกภาคส่วนและความเข้าใจต้นตอปัญหาที่แท้จริงเท่านั้นที่จะทำให้ภาพนักเรียนต่างสถาบันที่ไล่ล่าเอาชีวิตซึ่งกันและกันหายไป